สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เราเรียกกันว่า LINE เกมเศรษฐีนั่นเองนะครับผมหลังจากที่ลุงได้ทำการปิดน้องเรสมอนเตอร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็รีวิวไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะแต่คลิปที่แล้วนะครับผมเป็นการรีวิวกับตัวละครวิกตอรี่แต่ในคลิปนี้ลุงก็จะเอามารีวิวกับตัวละครสายล้มละลายอย่างเขาคาซัดบ้างนะครับผมโดยเซตที่ลุงใช้ก็จะประกอบไปด้วย หมวกนินจาวาเลนไทน์เนาะที่จะมี skill สร้าง landmark แล้วก็ warp ไปยังพื้นที่ของฉันนะครับผมเอาไว้กับ landmark แล้วก็เชิญเขาเนาะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นจี้แทมโบลีนนำโชคนะครับผมเอาไว้ลงเมืองตัวเองแล้วก็ warp ไปในแถวเผื่อได้สร้างสามหลังอีกแล้วก็วนอีกเนาะแล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะครับผมน้องเรสมอนเตอร์นั่นเองอันสุดท้ายช่วงเนี้ยทุกคนก็จะรู้อืมก็จะรู้แบบ ความสามารถในการกันน้องเลสมอนเตอร์ก็คือวางหลุมดำไว้ที่จุดสตาร์ทอะไรประมาณนี้เนาะลุงก็เลยเอามุดหลุมดำแถวมาเผื่อเขาวางหลุมดำไว้ที่จุดสตาร์ทนะครับผมเราจะได้แก้ทางได้ โอเคเราไปดูกันในเกมดีกว่าว่าเขาคาซัสกับน้องเรสมอนเตอร์ จะโหดหรือไม่ Let's go ในตาแรกนะครับผมเราก็มาอยู่กันในด่านหัดเทพซีซั่นสองมาเจอกับน้องมาร์ชวัยรุ่นซะด้วย อ่ะมาดูซิว่าเกมจะอวยใครนะครับผม เกมต้องอวยเราอยู่แล้วล่ะ <laughs> ไม่ครับผมเกมจะอวยผู้เล่นใหม่เนาะ ถ้าผู้เล่นใหม่เกมไม่อวยผู้เล่นใหม่จะเลิกเล่นนะครับเพราะว่าเขาเพิ่งเพิ่งมาเล่นได้แป๊บเดียวไงเขาสามารถที่จะเลิกเล่นเมื่อไหร่ก็ได้แต่เรานี่นะครับผมเล่นมานานละเราก็ต้องทน ทน คนอวยเกมใหม่ เกมอวยผู้เล่นใหม่ต่อไปเนาะอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถือว่าเราอาบน้ำร้อนมาก่อนนะครับผม มา สิบเอ็ด ปึ๊บ โอเคเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่หรอ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ บนบ่อยเหมือนกันนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเคเราขออนุญาตทอยสี่เนาะ
สี่
แล้วก็ ก่อสร้างตรงนี้ครับ
ตาฉัน
อ้าว อ้าว ไม่วนเฉย โอเคทอยสอง ไม่วาร์ปครับผม อ่ะเดี๋ยวขอไม่หกก็เจ็ด เฮ้ยตาแรกไม่วนน่ะดูสิว่าเกมอวยแค่ไหน ว้าว มาลุงจะเอาชนะคนเกมอวยนี้ให้ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ออกอ่ะ สุดยอดจริงโดนดูดแถวด้วย
ตาฉันแล้ว
อ่าดูดแถวไม่ออก รอด น้องมีใช่ไหมความสามารถดูดแถว เอ๊ะ ไม่ออกอีกแล้วเหรอ อะไรกันนี่
พื้นที่
อะไรกันน่ะ
ตาฉันแล้ว
อ่ะทอยสองครับ ได้เบิ้ลสี่ โดนเมืองแพงไป ไม่ใช้ครับ วาร์ปไหม วาร์ปครับ
ที่
อ่ะ วาร์ปมาตรงนี้ โอ้โห มุดหลุมก็ไม่ออก
เลือกพื้นที่
อะไรจะไม่กะอะไรให้ออกสักอย่างเลยเหรอ จริงจังปะ
สอง
เออ ในที่สุดก็ออก โห ไม่ได้ใช้เลย ออกรอบเดียว คุณพระ
เลือกพื้นที่
โห โห อะไรอ่ะ สองเทิร์นอันมีค่าของเรา หายไปกับสายลม อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ผู้เล่นใหม่เนาะ ต้อง ต้องอวยเขาหน่อยแหละ เดี๋ยวเราก็มีวิธีชนะแบบของเราเอง
คำอวยพรของทวยเทพ
น่าจะนะครับผม ปึ๊บ ก่อสร้างสิ ก่อสร้างเลย
ฉันแล้ว
เออ ทอยสิบสองครับ
สิบสอง
ดับเบิลสิบสอง แล้วก็ยกตรงนี้ ยกเร็วไปหรือเปล่า เราจะเอา เราจะเอาตรงเนี้ย
ตาฉันแล้ว
แล้วก็ทอยสามครับ ได้ห้า บัตรเชิญปาร์ตี้ไหม ปึ๊บ
เลือก
อืม ไม่เชิญ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ หรือว่า
มาถึงสายรุ้ง
หรือว่ามันทับกับความสามารถของคาซัสไอแทมโบลีน ไม่ทับเนาะ เออ ไม่ทับ ไม่ทับ
ตาฉันแล้ว
หรือว่าทับ สรุปทับหรือไม่ทับ ไม่ทับดิ
พื้นที่
เออ เนี่ยไม่ทับ เห็นไหม อืม ชนะละ เกมอวยก็เอม เกมอวยไปเถอะ เรานี่เป็นผู้เล่นที่เก่งกาจ ชนะเกมอวยได้สบายๆอยู่แล้วนะ ในตาที่สองเราก็มาอยู่กันในด่านรถไฟสายด่วนนะครับผมมาเจอกับนักลอบสังหารเหมยเนาะ ก็น้องเหมยเป็นตัวละครที่ยกเว้นข้ามทางโหดมาก มียกเว้นข้ามทางสองรอบแถมใส่ตั๋วบิน วี ไอ พี อีก รับรองได้เลยว่าเราไม่มีทางล้มเขาได้แน่ ชนะวิกนะครับผมตานี้ <laughs> พูดแบบไม่ต้องคิด ชนะวิกแน่นอน เออ อ่ะว้าวครับผม
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ วางสีตรงนี้ แล้วก็วางตรงนี้ครับ
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
อ้าวโอเค ออกหมด สุดยอด แล้วก็วาร์ปมาตรงนี้ ซื้อสามไป แล้วก็วนครับผม ปึ๊บ
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
แล้วก็วาร์ปอีก แล้วก็เราขอวางตรง ตรง ตรงนี้ เดี๋ยวเพราะว่าเราจะทอยเบิ้ลสองเนาะ
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
โอเค ทอยเบิ้ลสองครับ ไม่ได้ได้สี่ ปึ๊บ มุดแถวมาตรงนี้ แล้วก็ซื้อไป อ้าว ไม่ออกละ โอเค จบ turn น้องจะตกใจไหม นึกว่าจะทอยสิบสองซื้อ landmark ของเรา น้องไม่ทำนะครับผมอ๋อเดี๋ยวดูก่อนน้องเป็นสายอะไร
สร้างแลนด์มาร์ค
น้องเป็นสายล้มนะครับผม มีจี้ล้มอยู่หนึ่งจี้ ซึ่งเป็นจี้ที่เก่าแล้วเนาะ แต่ก็ยังใช้ได้
เจ็ด
ปึ๊บ
เจ๋งอ่ะ
ยกเว้นข้ามทาง แถมเที่ยวรอบโลกอีกต่างหาก เมืองเราแน่ๆ ไหม ไหม อ่าว่าละ โอเค ตอนนี้ยกเว้นข้ามทางน้องหมดแล้วเนาะ แต่น้องยังเหลือตั๋วบิน วี ไอ พี อยู่นะครับผม เราจะชะล่าใจไม่ได้
สามารถสร้างสถานีรถไฟได้แล้วตอนนี้
เเราอยากทอย
ตาฉันแล้ว
เราคงทอยเบิ้ลไม่ได้แน่ๆเลยอ่ะ สองก็ไม่ได้ สี่ก็ไม่ได้ สิบสองก็ไม่ได้ สิบเหรอ เบิ้ลไหม ไม่เบิ้ลนะครับ ก็ถือว่าจบ turn อ่ะ วนอีกหนึ่งรอบ ได้สร้างมาอีกแค่รอบเดียวเอง
สามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้วการ
พื้นที่ที่ต้อง
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ สิบสองอ่ะ โอเค ตอนเนี้ย น้องเลสมอนเตอร์ของเราก็หมดแล้ว เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ออกบ้างไม่ออกบ้างนะ สิบสองครับ
สิบสอง
double สิบสอง มุด อ่ะ มาตรงนี้ เอ้ย ไม่ได้ดิ
สามารถสร้างสถานีปลายทางได้แล้ว
เราดูผิด
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
เราดูผิดครับผม อ่ะ บัตรเชิญ เป็นไง ยกเว้นข้ามทางหมด
เจ๋งอ่ะ
ตั๋วบินก็ไม่ออก เป็นอะไรที่ลุงชอบมาก
สามารถสร้างสถานีปลายทางได้แล้วเลือกพื้นที่ที่ต้องการ
มาครับผม ปึ๊บ
รถไฟกำลังจะออกแล้ว
ยกเว้นข้ามทางไหม ยกไหม ตั๋วบินต้องออกแล้วล่ะ จุดๆเนี้ย ออกไหม เอ้ย ตั๋วบิน อืม ไม่ออกเรียบร้อย โอเคแต่กดกู้นะครับ
ยอด
เราชอบมาก เดี๋ยวเราจะให้หัวใจเขาเพราะว่าเขากดกู้
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ ตาฉันแล้ว
อ่า ทอย ขี้ห้าก็ได้ ปึ๊บ
ห้า
เชิญอีกหนึ่งรอบ
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
เรียบร้อย มา อ่า เอ้ย ทำไมตั๋วบินไม่ออก เฮ้ย ตั๋วบินปลอมแน่ๆเลย ในตาสุดท้ายนะครับผมก็มาอยู่ในด่านที่ลุงไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยเนาะนั่นก็คือด่าน Up Down นะครับมาเจอกับน้องมอร์กาน่า ธรรมดาใช่ไหมใช่ที่มีตั๋วบิน ติดคริสตัล ก็เอาเป็นว่าน้องจะยกเป็นข้ามบรรทัดรัวๆอีกเช่นเดิมเคยนะครับผม และเราล้มน้องไม่แพงด้วยน้องมีดูดปั๊บ แต่เหมือนเดิมนะครับผมชนะวิก
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ซีป้ายเรียบร้อย
สี่
แล้วก็ก่อสร้าง แล้วดูซิว่าจะวาร์ปหรือเปล่า
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
ไม่วาร์ปครับ เดี๋ยวเราจะทอยเบิ้ลสอง ไม่ได้แฮะ
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
แทมโบลินก็ไม่ออกเอ้ยจบเธอแล้วน่ะ อ้าว
ตกพื้นที่เรือบิน
อ๋อเมื่อเมื่อกี้ก็ออกเนาะ ลุงว่าลุงจะเปลี่ยนออฟแต่ลุงก็ไม่ได้เปลี่ยนสักทีนะไอ้ตกเมืองตัวเองแล้วเที่ยวรอบโลกเนี่ย บางทีมันก็ไม่มีประโยชน์เท่าไหร่อะเนาะ โอเค
เลือกพื้นที่เป้าหมาย
แถวแรกนะครับผม เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ ลุงเล่นลงไม่ใช่เหรอ ทำไมลุงกะวิก ตลอดเลย
พื้นที่ที่ต้องการ
อ่ะอ่ะเดี๋ยวเล่นล้มละเดี๋ยวเล่นล้มละ ปึ๊บ สี่
สร้างแลนด์มาร์ค
เฮ้ยของเขาก็มีนี่ ช่วงนี้ใครใช้แปลนวนอ่ะออกหมดเลยนะ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยออกหมดนะครับผมเพราะว่าอยู่ในช่วงเกมอวยแปลนวนอยู่ ความสามารถแปลนวนทุกทุกแปลนวนจะออกทั้งหมด อืม ให้มันได้อย่างนี้ดีเนาะ ไม่ใช่ว่าเลสมอนเตอร์โหดนะครับผมทุกแปลนวนตอนนี้โหดหมด
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
ออกทั้งหมด เอ่อมาตรงนี้ อ้าวไม่ออกเหรอ
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
อ่ะกดเชิญครับ ดูดบัฟไหม ดูดบัฟไปไม่เหลือ
ตาฉันแล้ว
แล้วก็ทอยเบิ้ลสอง ได้เบิ้ลสี่ครับ แล้วก็วน วนไหม ไม่วนไม่วนดังนั้นเราจะทอยหก อ่าทอยหกแล้วยกเขานะครับผม
เลือกฟังก์ชันพิเศษเลือกแถวที่จะยก
โหของจอง เรียบร้อยจบเทิร์น
เอฟเฟกต์พิเศษแสดงผล
ตึงตึง เดี๋ยวเขาก็ล้มละลายของเขาเองแหละเนาะ ตึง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 โอเค
ตาฉันแล้ว
เบิ้ลสองครับ
สอง
เด้ง ดึง ไม่ใช่สิ วนดิ ไม่ใช่เด้ง
Double สอง
จำผิด จำผิด วนครับผมไม่วนแต่ก่อสร้าง
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่ต้อง วาร์ปมาตรงนี้ เอเรียบร้อย วางที่เดิมครับ บัตรเชิญปาร์ตี้ เป็นไง การ์ดป้องกันทำงาน ไม่เหรอ ล้มแล้วงอ สมแล้วที่เป็นคาซัดจบล้มตั้งเยอะตั้งแยะยกเว้นตาแรกเนาะอ่ะเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับการเล่นคาซัดกับน้องเลสมอนเตอร์แต่จริงๆแล้วอ่ะน้องเลสมอนเตอร์อ่ะเล่นกับตัวอะไรก็ได้เนาะลุงมี plan ที่จะเล่น เล่นน้องเลสมอนเตอร์กับทุกตัวแต่ลุงก็เคยพูดไปแล้วกับบัตรเชิญปาร์ตี้นะแต่ลุงก็ยังเล่นไม่ครบทุกตัวนะครับผม <laughs> ไม่ค่อยมีเวลาเลยนะ เอาไว้ว่างๆอ่ะเอาเป็นว่าถ้าใครอยากดูน้องเลสมอนเตอร์กับตัวอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปก็แล้วกันเดี๋ยวลุง จะทำให้นะครับผมถ้าว่างอ่ะเนาะจะได้เป็นการ เอ่อทำคลิปที่ตรงกับกลุ่มเป้าหมายหน่อยเพราะว่าเราอยากดูตัวนี้ใช่ไหมลุงก็ทำตัวนี้ให้อ่าประมาณนั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะไว้พบกันใหม่คลิปหน้ามาดูกันซิว่าลุงจะเล่นน้องเลสมอนเตอร์กับตัวอะไร สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผมถ้าใครยังสุ่มไม่ได้ก็ขอให้ โดน A บวกไวๆนะครับสาธุ อ่ะไปละบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ